อย่าไหม้เด้อ ทอดไข่เด้อ ทอดไข่เด้อนี่ โอ้ย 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 ทอดไข่น่ากินบ่วะนี่ ทอดไข่ ทอดไข่ โอ้ย ดังอร่าม ทอดไข่ มันทอดปลาทู บ่ต้องใส่น้ำมันหลายดอก ไฟอ่อนๆ นะคะ ทอดนานๆ นะคะ ไฟอ่อนๆ ทอดนานๆ ต้องใส่เตา เฮาก็สิมาหักหน่อไม้ไปกินกับป่น นนๆ เห็นบ่ นี่นน นี่นน มีป่นปลา มีทอดไข่ มีปลาทู นี่หน่อไม้สดกินได้เด้อค่ะ หวาน หน่อไม้หวาน ขอจบคลิปไปเท่านี้นะจ้าเด้อ พ้อกันใหม่เด้อ แนวกินอร่อยอร่อย